อัปเดตข่าวสารอ่านข่าวจากคนบ้านนาข่าวว่องไวทันใจและทันตา และท่านบ่ต้องมาเสียเวลานั่งอ่านแต่จงประสานโดยการนั่งฟังในห้องแอร์เวนเอ้ยเอาห้องพัดลมให้มันรอดก่อนเถอะขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ถิ่นฐานของบอลลูน Official ทุกๆท่านเลย และเนื่องในเมื่อบ่นานมานี้มีไอ้น้องคนไทยมาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลลาวเกี่ยวกับวัคซีนดังกล่าวโดยว่ากันว่าเป็นที่ต้องการของคนทั้งโลกเลยในตอนนี้ และในมื้อนี้บอลลูนก็สิพามาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้บ่ที่รัฐบาลลาวจะให้สมหวังดังใจคอที่ไอ้น้องคนไทยอยากสักวัคซีนเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมๆกันว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้หลายซำใดเอาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โดยแน่นอนเลยแหละที่ไอ้น้องคนไทยมาขอความช่วยเหลือจากทางการลาวแต่นั้นบ่ได้หมายความว่าคนลาวเก่งคนลาวผลิตวัคซีนเองได้แต่อย่างใดเพียงแต่รัฐบาลลาวเปิดรับการช่วยเหลือจากประเทศที่พัฒนาแล้ว เป็นต้นจีนและสหรัฐอเมริกา แต่ในทางกลับกันได้ยินข่าวออกมาแว่วๆว่ารัฐบาลของไทยบ่เปิดรับเอาวัคซีนที่ประเทศอื่นเขาเจ้ามาซอยเลยและยังได้บอกว่าจะหาซื้อเอาวัคซีนโตดีๆมาให้พี่น้องชาวไทยเองซึ่งในตอนนี้ก็ยังบ่มีเข้ามาและอาจจะมีเข้ามาแต่บ่มีวี่แววเลยว่าจะทั่วถึงคนทั้งประเทศโดยเหตุนี้นี่เองจึงเฮ็ดให้พี่น้องชาวไทยมาขอความช่วยเหลือจากทางการลาวเพราะวัคซีนบ่ทั่วถึงคนทั้งประเทศนี้เอง และเมื่อเขาเบิ่งไปยังประเทศไทยในตอนนี้ก็ถือว่าน่าเห็นใจสุดๆเลยเพราะในตอนนี้ประเทศไทยเกิดการระบาดของเชื้อโควิดอย่างใหญ่คนตายมือละเป็นร้อยติดเชื้อวันละหลักหมื่นคนตายตามท้องถนนก็ยังมีก็ถือได้ว่าน่าเห็นอกเห็นใจสุดๆเลยสำหรับประเทศไทยในตอนนี้ และในความเป็นไปได้ของรัฐบาลลาวว่าจะซอยเลอพี่น้องชาวไทยบ่นั่นมีความเป็นไปได้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเหตุใดบรุษจึงคิดแบบนี้และมั่นใจได้ขนาดนั้น อย่างแรกเลยก็คือไทยกับลาวคือพี่น้องกัน โดยแม้แต่ภาษาการเว้าก็ยังเข้าใจเป็นกันเองบรรเลงเพลงฮักริมฟังคองพัดสิบ่เอิ้นว่าบ้านพี่เมืองน้องได้จังใดบ่แม่นละเวนเอ้ยบ่คลิปนี้บ่ได้เกี่ยวกันกับเพลงเลย จังใดก็ตามในความเป็นไปได้มันมีหลายอยู่แล้ว เพราะรัฐบาลลาวเปิดรับการซอยเหลือจากประเทศอื่นอย่างต่อเนื่อง และในตอนนี้ก็เว้าได้เลยว่าแทบสิทั่วถึงคนลาวทั้งประเทศไปแล้วสำหรับวัคซีน และถ้าเป็นคนไทยในลาวมันสามารถไปรับสักวัคซีนได้แบบสบายสบายๆเลยบ่ต้องลงเอ่ยที่คำว่ามันยากมันซ่าจังใดก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยดังกล่าวจงได้รับวัคซีนไวๆดังใจปรารถนาสำหรับบรุษก็สิขอบ่มีอย่างไรสิขอลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี